แม้ว่าวันเข้าพรรษาจะผ่านมาแล้วหลายวัน แต่กลิ่นไอของการทำบุญนั้น และกิจกรรมต่างๆ ยังคงอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย เราจะมาทบทวนกันดูว่า มีงานบุญงานกุศลอะไรบ้าง ที่พวกเราชาวพุทธได้ร่วมกันทำไว้ วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด อยู่ในคลิปนี้วิดีโอนี้วิดีโอเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย มาพบกับข่าวแรกกันเลย งานใหญ่ที่สุดของอำเภอประจักษ์ เทศกาลงานบุญประเพณีสรงน้ำหลวงปู่กาม จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหก ผู้คนมาร่วมงานล้นหลาม เหมือนอัดอั้นมานาน รอมานานกับความสนุกสนาน และได้บุญใหญ่ไปด้วยกันอย่างนี้ และที่ถือเป็นประเพณีงานบุญของวัดดอนคงหลวงปู่กาม คืองานบุญวันพระแปดค่ำ สิบห้าค่ำ มีการทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร พระภิกษุสงฆ์ มาร่วมบุญกันเต็มศาลา ทั้งพ่อตู้แม่ตู้ ลูกเล็กเด็กแดง มากันสนุกสนานกันในบุญ อีกงานบุญที่เกิดขึ้นมาต่อๆคือ งานบำเพ็ญพระราชกุศล สมเด็จพระราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา จัดทำกันที่อำเภอประจักษ์ มีนายอำเภอเป็นประธาน ปลาบปลื้มใจกับพ่อแม่บุพการีที่ได้บวชลูกชาย คือบวชพระต้อม กลับมาบ้าน บวชก่อนเบียดสละมั้งเนี่ย เอาที่สบายใจแต่ก็ได้บุญ ก็โอเคแล้ว บุญใหญ่อีกงานคือบุญเบิกบ้านของชาวบ้านดอนคง ร่วมจิตร่วมใจกันทำเพื่อความสวัสดีมีชัยร่มเย็นเป็นสุข ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่พาลูกๆหลานๆทำเป็นประเพณีไว้แหละดีแล้ว งานบุญนอกพื้นที่ถือถือเป็นงานสันทนาการงานบุญที่นำความชื่นมื่น คือ งานเดินทางไปถวายฉัตรที่วัดพระธาตุพนม สนุกสนานม่วนชื่น กันไปตลอดทางจนถึงองค์พระธาตุพนม จากนั้นพระมหานภัสก็เดินทางไปรับพัดยศมหาปริญญาปทสามที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร มีพระมหาปริญญาไปรับพัดกันพันกว่ารูปยิ่งใหญ่จริงๆ อีกสามวันต่อมาก็จัดพิธีมุทิตาอนุโมทนาพระมหาใหม่ที่วัดดอนคง ภายหลังจากแห่พัดยศมหาปริญญารอบบ้านรอบเมืองมาแล้ว ชื่นใจอย่าบอกใครเชียว งานบวชพระเข้าพรรษา ที่วัดหลวงปู่ก่ำ อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี มีเจ้าคณะอำเภอเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นงานบวชทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ของพระอาเอส มีผู้มาร่วมงานเป็นญาติพี่น้อง อิ่มบุญกันทั่วหน้า อนุโมทนาบุญกันด้วยนะ หวังว่าคงจะมีความสุขในเพศสมณะ ไปตลอดพรรษาเลยนะหลวงพี่นะ บวชเป็นพระนานๆเด้อ งานใหญ่อีกงานต่อมาที่ขอปิดท้าย อี พี นี้ คือ งานยกเกศหลวงพ่อทันใจปาฏิหาริย์วัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ งานนี้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำไปตามๆกัน เพราะหลวงพ่อทันใจปาฏิหาริย์ท่านมาจากน้ำกลางหนองบัวแดง จึงบันดาลน้ำมนต์เป็นฝนมาพรมลูกหลานที่มาร่วมงาน ให้ได้รับความร่มเย็นกันทั่วหน้า งานนี้เจ้าภาพใหญ่ที่สร้างปลื้มสุดๆในความสำเร็จ อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ จะเห็นได้ว่าทางพระพุทธศาสนาของเรายังมีความ สมัครสมานสามัคคีกันอยู่ โดยดูได้จากความตั้งอกตั้งใจ ในการรักษาศีล นั่งสมาธิทำบุญตักบาตร ทางช่องของเรา จะนำเหตุการณ์งานบุญอย่างนี้มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา โดยการ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ขออนุโมทนาบุญกันด้วยนะ สาธุ สาธุ สาธุ